เดี๋ยวก่อนนะ เอาอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินต๊อกโบกีอันนี้กันนะคะ
ว้าวเห็นไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้แต่มันน่าจะเป็นของเด็กไม่น่าจะเผ็ดใช่ไหม
ใช่
ยังไงต่อครับ
แล้วเขาก็ตรงนี้เขาก็จะมีของแถมมาให้นะ
เฮ้ยของแถมนะ
ต้องเก็บยากมากเลย
อย่างนี้เพื่อนๆต้องสังเกตใช่ไหมลูกบางคนเขาก็แบบเปิดแล้วทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่
ชื่ออุ๊ยได้อะไรอะ
ได้อันนี้
แทททูปะ
น่าจะทับซู
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ นิ่งๆว้าวน่ารักด้วยไงต่อ
แล้วเปิดฝาออกมา เขาก็จะมี ซอสมาให้นะคะ
ขอดูหน้าตาหน่อยลูก ว้าวอันนี้เราจะได้เป็นสีดำเนาะอุ๊ยพี่ห
แล้วก็จะมีต๊อกโบกีออกมาให้
มีโบกมือ โหแข็งไหมลองกดดิแข็งไหม
แข็งครับ
โอ้โหสุกยากไหมเนี่ยเขาให้ทำยังไงอะกว่ามันจะสุกอะ มีขีดบอกในถ้วยไหม
เขามีขีดบอกให้เติมน้ำ
ใน ถ้วยมีขีดไหมจริงเหรอไหนมาดูสิ
ลางๆให้
ไหนลางๆจริงเหรอแม่ดูด้วยตาดิแม่ดูในกล้องไม่เห็นอ๋อโอเคนี่ใช่มีขีดบอกเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เขาจะมีตรงนี้บอกแต่ที่ต้องเติมไปคือเติมน้ำร้อนถูกไหม
นี่ไง น้ำร้อน
เรากำลังต้มอยู่เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อนเอาต๊อกโบกีใส่ลงไปเอาน้ำร้อนใส่ให้เท่ากับขีดที่ในถ้วยเขาบอกไว้ยังไม่พอไม่ใช่เหมือนมาม่าต้องเอาไปทำอะไรอีก
ใส่ผง
ใส่ผงแล้วใส่ต๊อกโบกีแล้วใส่น้ำร้อนไปถึงขีดแล้วทำไงต่อ
เวฟ
เวฟเขาบอกว่าเวฟอีกประมาณ2นาทีนะแล้วเราก็จะได้กินโอเคเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะนะ
ครับ เรามาหั่นต๊อกโบกีนะครับ
ให้สุดเลยตัดให้สุดเลยตรงนี้ไปเลยข้างล่างนี่หนูนี่ตรงนี้ไปเลยเออ
ระวังนิ้วโอ้
ค่อย
ไม่ตัด โอเค มาต๊อกโบกี
เดี๋ยวเพิ่งนี่ออกก่อนสิอันนี้คืออะไรกันชื้นเนี่ยเอาออกด้วย
โอเค กินไม่ได้
กินไม่ได้ครับ
เทเลยนะคะ โอเค โอเค โอเคไม่ใส่ผง
ผงครับ ระวังอย่าให้มันพวกนะ
ลงไปอีกลูก
อะไรมาตรงนี้ เดี๋ยว
โอเคค่อยๆเทเทหมดเลยครับ
เทหมดเลยนะคะ
ผงสีอะไรอ่ะ
มีสีดำ
เย้ยผงสีดำอ่ะรสชาติอะไรเนี่ยกินได้ไหมอ่ะ
น่า กลิ่นหอม
หอมเหรอ
ไปเดี๋ยว
โอเคต่อไปเดี๋ยวแม่จะเอาน้ำร้อนใส่ เดี๋ยวเพิ่งอันนี้นะครับ ใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปเวฟต่ออีก2นาที นี่หลังจากเราเอาไปเวฟเข้าเวฟแล้วอยากจะบอกว่าที่เราเปลี่ยนเป็นชามอันนี้เพราะว่าน้ำมันล้นออกจากถ้วยกระดาษที่เขาให้มานะคะน้ำมันล้นออกมาเลยตอนแรกมีคนเตือนแล้วว่าให้เปลี่ยนเป็นถ้วยอย่าใช้ ให้เปลี่ยนเป็นชามใส่ไม่งั้นน้ำจะล้นแต่เราลองใช้ เราลองใช้ถ้วยที่เขาให้มาแล้วล้นจริงๆเลยต้องเปลี่ยน เป็นไงครับสีสัน
น่ากินดู
น่ากินร้อนนะร้อนยังร้อนอยู่เลย
เราจะลองชิมดู
ชิมน้ำนิดๆก่อนก็ได้ โอ้ร้อนนะเป่าเป่าเป่า
ร้อนร้อน
เผ็ดเผ็ดไหม
มันเหมือน แกงแบบหมูอะครับ
อะไรแกมา
มันเป็นแบบแกงหมูอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นน้ำดำๆอย่างเงี้ย
อ๋อพะโล้เหรอ
ไม่ใช่พะโล้ครับมันแบบเป็นหมูใช่ครับ
หมูหวาน เฮ้ยงั้นมันรสมันต้องออกหวานดิ
ใช่ครับ
เหรอไอ้ลองชิมจากส้อมดูนะเป็นยังไงรสชาติ แต่ไม่เผ็ดเนาะเพราะเป็นของเบบี้ของเด็กเออร้อนนะลูกร้อนร้อนร้อน
เราลองชิมดูนะคะ
นึกไหม
หนุบครับ
แข็งไปเปล่าต้องเวฟอีกไหม
ไม่อร่อยนิดนึง อร่อยใช้ได้ครับ
ไม่แข็งไปนะลูกได้ใช่ไหม
รสชาติ
อร่อย
ไหนอ่ะ
ลูกชอบ
มันก็คือต๊อกบกกีแบบว่าสำเร็จรูปอะ รสชาติก็เหมือน น้ำดำๆในต๊อกบกกีที่ในร้านอะ
มาลูกว่าไง
อร่อยครับ
อร่อยครับไอเป็กบอกคล้ายๆอะไรหมูหวานเหรอ
มันออกหวานๆไง มันไม่เผ็ดอะ ก็คงเป็นของเด็กละมั้งเราไม่แน่ใจไง
โอ้หนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับ
ของเด็กของเด็กครับ
อ่ะชี้ชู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 ป้ายชูป้าย ชูดีๆให้มันกล้องเห็นเอออย่างนั้นหนึ่งสอง แป๊บนึงนะ ชูใหม่ชูใหม่ หนึ่งลงมาอีกลงต่ำอีกเออ แป๊บนึงนะครับลูกเอออย่างนี้ยัง
คู่
หนึ่งสอง